รู้ผลแล้ว Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเวทีประกวด Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม หรือนางงามมีผัวแล้ว ล่าสุดผู้ที่ได้รับตำแหน่งคือผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเก้า ฝนมาริษา กลิ่นพงษา ที่เฉิดฉายทั้งความสวยเสน่ห์ที่เหลือล้น และเพียบพร้อมมากที่สุด จนคว้ามงกุฎไปครอง เรียกว่าสวยสมมงจริงๆ โดยก่อนหน้านี้ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเก้า ฝนมาริษานางงามมีผัวแล้ว ยังฉายความโดดเด่นในรอบแฟชั่นโชว์ทีม Maxi Dress ตัวมัมตัวมารดาที่สามารถคว้ารางวัลแรกไปได้ Best Costume Award Maxi ก่อนจะคว้ามงกุฎในรอบ final ได้สำเร็จนั่นเองค่ะ แสดงความยินดีกับสาวฝนด้วยจริงๆค่ะ